เลือกคนใหม่ลองเลือกคนใหม่ เพื่ออนาคตของบ้านเมืองเราลองเปลี่ยนคนใหม่โปรดกาเบอร์6
ลูกค้าจะได้รับไฟล์ตัวจริงหลังจากชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้น And advice over made for you พี่น้องประชาชน ชาวนครราชสีมาเขต 6 อำเภอบัวใหญ่ อำเภอบัวลาย อำเภอแก่งสนามนาง และอำเภอสีดาทุกท่านครับ มื้อนี้บ้านเมืองของเฮา 8 กุมภาถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนความจำเจ เปลี่ยนความจริงจัง เปลี่ยนคำพูดซ้ำๆ เปลี่ยนคำพูดขายฝัน ให้เป็นการลงมือทำจริง พรรคกล้าธรรมสโลแกนชัดเจนเฮ็ดมากก็เว้า เพราะเฮาเชื่อว่าคำสัญญาที่ดีที่สุด คือผลงานที่ประชาชนจับต้องได้ ขอเสนอ ผู้สมัครสมาชิกผู้แทนราษฎร นครราชสีมาเขต 6 ในนามพรรคกล้าธรรมโปรดเลือก นายพิทักษ์พงศ์ศิริศักดิ์หรือที่พี่น้องรู้จักกันดี ในสื่ออดีตกำนันเตย เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 เป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร นครราชสีมาเขต 6
เพื่อบ้านเราลองเปลี่ยนคนใหม่โปรดกาเบอร์6เลือกเบอร์6เพื่อวันพรุ่งนี้
เต้ยเบอร์ 6 เป็นคนทำงานในพื้นที่อย่างแท้จริง อดีตกำนันแหนบท่องสองสมัย อดีตสมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมา มื้อนี้ยังบ่หยุดพัฒนาเจ้าของกำลังศึกษาระดับปริญญาเอก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประสบการณ์ทำงาน มีความรู้ มีความสามารถ และหัวใจที่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชน ถ้าใครไม่กล้าคิด ถ้าใครไม่กล้าทำ ถ้าใครไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เต้ยกล้าทำ กล้าลงมือ กล้ารับผิดชอบ และกล้ายืนเคียงข้างประชาชน
วันเลือกตั้งอย่าลืมกันเด้อพี่น้อง เข้าคูหาแล้วขอให้จำคำนี้ไว้ เลือกเบอร์6เบอร์6เลือกเบอร์6กาเบอร์6เพื่อรับใช้ประชาชน เบอร์6เบอร์6คนจริงใจไม่อ้อมค้อมกาเบอร์ 6 เพื่อบ้านเราเพื่อพี่น้อง
ลูกค้าจะได้รับไฟล์ตัวจริงหลังจากชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้น And advice over made for you
ทุกคน
เปลี่ยนวิธีทำงาน เปลี่ยนการเมืองแบบเดิม ให้เป็นการเมืองที่รับใช้ใกล้ชิด อยู่ติดกับพื้นที่และบ่หนีประชาชน พี่น้องครับ พี่น้องเขต 6 อำเภอบัวใหญ่ อำเภอบัวลาย อำเภอแก่งสนามนาง และอำเภอสีดาทุกท่านครับ พี่น้องครับ ถ้าท่านอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริง อยากได้สสที่เข้าถึงง่าย ใกล้ชิดพื้นที่ และทำงานให้เห็นผล ให้โอกาส เต้ยพิทักษ์พงศ์เข้าไปรับใช้พี่น้องในสภา โปรดเลือก นายพิทักษ์พงศ์สิริศักดิ์หรืออดีตกำนันเตย เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 เป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร นครราชสีมาเขต 6
เบอร์ 6เบอร์ 6ขึ้นมาแล้วกาเลยเบอร์ 6เบอร์ 6คิดถึงบ้านเราแล้วกาเลยกาเลย
พรรคกล้าทำ ทำมากกว่าพูด กล้าคิด กล้าทำ กล้าเปลี่ยนแปลง 8 กุมภาพันธ์ เข้าคูหา ใช้สิทธิ์ใช้เสียง กาเบอร์ 6 พิทักษ์พงศ์สิริศักดิ์เบอร์ 6 ผู้สมัครสสนครราชสีมาเขต 6 พรรคกล้าทำลูกค้าจะได้รับไฟล์ตัวจริงหลังจากชำระเงินเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้น and advice over made for you.
หมายกาเบอร์ 6 เพื่อบ้านเรา ให้ดีกว่าเดิม เลือกเบอร์ 6เบอร์ 6เลือกเบอร์ 6จำให้ขึ้นใจทั้งตำบล วันเลือกตั้งอย่าลืมกันเด้อ กาเบอร์ 6เพื่อรับใช้ประชาชน น้องเจอ